มากินเล็กเปล่า
ไปไหม
มา ตะลุยรอบสุดท้าย พอดีไปหาน้ำ
ไม่มีก็ดิสเนาะ
<laughs> มันดักเกิดป่าตำรวจนู่นพี่
ไกลมาก
เดี๋ยวยิง เอส วี ดี ล่อเดี๋ยวมันก็มา
ในโรงพยาบาลมีเปล่าวะ
ไม่มีพี่ไม่ได้ยินเสียง ตึกส้มอะไรไม่มีเลย แม่งเล่นข้างนอกหมด มาร์เก็ตเล็กโล่ง
เอาตรงๆนะถ้า คิว บี แซด ถ้าเผื่อเราแคมป์อย่างเงี้ยแล้วมีคนมาชาร์จพี่ว่าพี่ว่าเราชนะว่ะ ห้าหกตัวก็ก็ก็น่าลองอะ
สบาย ไหนๆก็ไหนๆแล้วพี่ตี้กันหน่อยมา
มา
ชวนแล้ว
แคนมันมีลงอยู่นะตอนเนี้ย
พี่มีน้ำปะ
กินจูสเป็นเดียว
โอเค เดี๋ยวผมไปโซโล่ข้างนอกละ
ไปไหมล่ะ
ไม่ใช่ มายืนตรงนี้เฉย ยืนข้างหน้า
อ๋อ ปวดเยี่ยวอ่ะ
เฮ้ย ยิงเยี่ยวเล่นเลยเหรอ
ไม่ไม่ปวดนานแล้วแหละอั้นไว้
น่าเกลียด <laughs>
อ้าว
ตึกทึบว่ะพี่หน้าเรา
มาแล้วใช่ไหม โอ้โอ้
เดี๋ยวก่อน
ก็เชียงยิงอะไรอะไรอะไรโอ้นี่ไงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตำรวจนี่ไงห้องน้ำ ตรงไหนพี่
นี่ไงเนี่ยตรงตรงถังขยะอยู่เนี่ยตำรวจอะ
ถังขยะ
เห็นไหม
อ๋อ แป๊บแป๊บ
มันยิงสู้มันมันยิงสู้กันในนั้นอยู่
ไม่แตกว่ะพี่ ย้ำหัวสองนัด
มันสู้อยู่ตรงนั้นอะเราเราวิ่งไปเรายิงมันได้เลยอะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้เลย
พี่ประกันหน้าเลย
โอ้ยมันอยู่มันอยู่ตรงนี้เว้ยมันอยู่ตรงต้นไม้ไม่อยู่
ผีพี่ผี
ก็เชงมันยิงมันเกินไปละ
พี่จะไหวเหรอ
มันอยู่มันยังไม่มันมันยังไม่มานอกรั้วมันยังไม่มาในรั้วตำรวจไม่ไหวแล้วเอ้ยมาแล้ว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 นี่ไงนี่ไง
มันเยอะนะ เรายืนเนี่ยแหละ
เดี๋ยววิ่งไปยิงมัน ไม่โดนสักนัด
เต็มหัว <laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวมันก็มาเอาเราแล้ว เดี๋ยวเวลามัน
อ่า เหลือห้านัดพี่
บอกเลยว่ามัน
<laughs> เมื่อกี้ตัวเมื่อกี้ผมย้ำหัวสองนัดไม่ตายพี่ หลังพี่ผีอีกตัวหนึ่ง
เออ
<laughs>
มันก็มาแล้วแหละ
มันต้องอ้อมฝั่งนี้แน่เลยนี่ไงนี่ไงนี่ไงฝั่งขวาฝั่งขวาฝั่งขวามาพี่
น่าจะวิ่งอยู่วิ่งอยู่นะวิ่งอยู่อะ ขวามาแล้วเหรอ
เข้าเลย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  เข้ามาเลยเข้ามาเลย
เฮ้ยมาเลยไก่น้อย
มาผมมุมซ้ายเอง ชักแม็กรอเลยอะ
ปวดเยี่ยวเลยตอนนี้วะสัส
เอาดิ
วิ่งยากๆหน่อย
<laughs> เอาเงียบเงียบ
ถ้าพี่ไปเยี่ยวมันจะทันไหมจะเล็ดละ
<laughs> ไม่ทันพี่เสียงอยู่ขวามือเรียบร้อย
อ่า ยืนเล็ดละตอนนี้ยืนเล็ดละ
<laughs> ยิงกันฉี่เล็ดอ่ะไม่ก็หัวเราะกันฉี่เล็ดอ่ะ <laughs> มาแล้วมาแล้ว
นี่ เยี่ยวใส่ถุงแม่งเลยสัส
อู้
ล้อเล่นล้อเล่น มากันไหวอยู่กันไหวอยู่
<laughs> อะไรจะขนาดนั้น สอง สองตัว แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
สวย เข้ามาดินะจริงก็เข้ามา
เหลือตัวเดียวปะหรือเหลือสองตัว
น่าจะตัวเดียวป่ะ มันอยู่ตรงไหนวะ น่าอยู่ตรงนี้แหละ
ซ้ายมือตัวเดียว
ใช่
เดี๋ยวแป๊บนึง
ให้พี่รอให้ไหม
เอ้ยสองแล้วพี่สองแล้วสองแล้วมีเติมแล้วมีมาเติมแล้ว
โอเคโอเค จัดมาจัดมามีเท่าไหร่จัดมา
นี่
มามาเลยเฮ้ยนี่ไงขวาตัวนึง
ใช่ใช่ ขวามันวิ่งมาตัวหนึ่ง
Come on
<laughs>
แม่งไม่ใช่ตัวขอบลงมานะ
โอ้ตัวขอบมาร์เก็ตเล็ก
โคตรเหี้ย
<laughs> ไม่เคยได้ยิน เซิร์ฟสิบหกคน
อืมซิกก็มา
มาอีกหนึ่งพี่ ด้านหลัง
โอเคโอเค
มาหน้าผมตัวหนึ่ง
มาแล้วเหรอ
ใช่ใช่หน้าผมตัวหนึ่ง ซ้ายตัวหนึ่ง
เฮ้ยมาเอาลูกซองเอาลูกซองมา
พี่ยิงหลบเอา
เว้ยเว้ยเว้ยมาแล้วเหรอ
ยิงหลบปั๊มยาว
โอเค
สามตัว แตกไปหนึ่งแตกไปหนึ่ง
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
สวย
แตกสอง
แตกหนึ่ง
โอเคเหลือตัวเดียวลุยไม่ต้องกลัวแล้ว
พี่โยกไปฝั่งนั้นยิงพี่โยกไปฝั่งนั้นยิง
แตกหมด
หมด หมดจริงเป้า
หมดแล้ว
มานี่พี่
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
ไปเลยเรา
โอ้โหรวยรวยรวย
<laughs>
ไม่ต้องมานอนแอ้งแม้งไม่มี ไม่มีความสงสารทั้งนั้นเอ้ยมาอีกมาอีก
มาอีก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  โอ้ยพี่เรามีบังเกอร์ให้มันนะพี่หลบหลังบังเกอร์พี่พี่นั่งบังเกอร์ดีๆเลย
แป๊บแป๊บแป๊บ
ไม่ไม่หลังบังเกอร์ทันเดอร์นี่พี่
ไหนวะไม่อยู่ไหนวะ
อ่ะพี่รอล็อกให้ผม
อ่าได้ได้หลบอยู่หลังบังเกอร์ไซ โอ้ยมองไม่เห็น แต่
สวย <laughs> มึงจะทำอะไร
โอ้ยมองไม่เห็นของไอ้เหี้ยไม่ตื่นเต้นเลยพี่
<laughs> เดี๋ยวพี่เร็ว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 
เฮ้ยซิกซิกโอ้โหซิกขอซิก
เฮ้ย
ไปแล้วเราจะรออะไรล่ะรีบไปครับ ไปจุบก่อนมันจะมาแล้วรอบสอง
อิซาเบลล่าหมดเลยเหรออ้าวพี่เก็บหมดแล้วเหรอ
ไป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  ไป เก็บหมดแล้ว
อยู่ต่อพี่อยู่ต่ออีกนิดนึง
อ่าได้ได้มา
ผมยังไม่ได้เก็บเลย
น้องขอพี่จัดได้มา
ได้ <laughs> อย่าทำหัวหัวแล้วผมผมมือสั่น
แตกหมดเว้ย โคตรมืดเลยไหนอยู่ไหนใส่ไหนก่อน
<laughs> น้ำหนักเต็ม
เออ อย่างนี้แหละ
<laughs> แป๊บนึงแป๊บนึง
อย่างนี้แหละชัด
โอ้ยผมมี เอส วี ดี ดิพี่น้ำหนักมันเต็ม
ไอ้นี่ป้าเชียง
อ้าว <laughs> เอาเดี๋ยวพี่เอาดิมามา
อยู่นี่ ไปแล้ว
พี่ผมน้ำหนักเต็ม ก่อนเหล็กอะไรไม่เก็บเลยเหรอ
พี่เก็บมาแล้วเต็มเหมือนกัน
โอ้มันไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของทิ้งกันว่า
เก็บเก็บให้ละเอียดพี่ยัดแม็กยัดแม็ก
ดี เอ็กซ์ ดี เอ็กซ์ ยี เฮ้ยไป
พี่ไว้
ไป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  ดีแล้วดีแล้ว
เฮ้ยนี่เลยเหรอไปเหมือนกัน
ดีแล้วดีแล้ว อีตัวเดียวอยากแดก
มาเต็มเลย
ไม่ได้แล้วไปแล้ว
บายบาย
ถ่ายไหมถ่ายไหม
ถ่ายถ่ายถ่าย
โอ้สุดยอดอะลงให้น้องดู คุณได้อะ
โอ้ผมไม่ได้เก็บอะไรเลยผมมี
เฮ้ย
เอส วี ดี ขั้นเอา
เออแต่ได้เยอะอยู่นะเมื่อกี้เนี่ย
เยอะแต่ผมเก็บไม่ได้
เก็บอะไรมาบ้างอะมีมีมีอลิสไหมได้ได้ใส่อลิสไหม
ผมใส่อลิส
โอเคพี่ก็ใส่อลิส
มี ดี เอ็กซ์ เก้า
เดี๋ยวมาเดี๋ยวไม่เป็นไรแชร์กันได้แชร์กันได้
ดี เอ็กซ์ เก้า ไอ เอ็มไอ
พี่ได้มาเยอะอยู่
ไอ เอ็ม ไอ สอง ซี แม็กสอง
โยน
แล้วก็
โยนหมวกกระเทยทิ้งอะเมื่อกี้เนี่ยไร้ค่า
แม่งอิ่มแบบ
ใจเย็นมานานแล้วเป็นไงล่ะ
อิ่มแบบฮ่า
โอ้ ตั้งบังเกอร์นั่งยิงกูอย่างดี
เอาดีเรา โอ้ยถ้าผมนั่งข้างพี่ผมแท็กมือเลยอะ
โอ้โห
แบบเป๊ะ ตายหนึ่งตายสองตายอีกพี่ตายอีก
เออ ไอตัวที่อยู่หน้าจุดไอ้หน้าจุดหน้าจูแบบพี่แบบไปไหวแล้ววะ
เออ
เป็นไง ไอ้สัตว์ห้าตัว
เฮ้ยมีมุมโมพี่มีมุมโม